ค่ะก๋วยเตี๋ยวสาวบ้านนาจ้าวันนี้นะคะ เรามีเมนูทอดข้าวเกรียบนี่เลย โอ้คุณนายดอนทอดเองเลยนะเนี่ย นี่ น่ากินมากเลยก๋วยเตี๋ยวชิมแล้วอร่อยมาก นี่เลยค่ะโอ้โหมันแบบ ใหญ่มากเลยนะทุกคน wonderful ว้าวว้าว หัวนี้คือเสร็จแล้ว เราก็ทอดได้เยอะแล้วนะคะ นี่ก็มีญาติญาติมาช่วยงาน บอพิมพ์แบบว่าพิมพ์ซื่อซ่องคอยนี่ก็เห็นทุกคน
ครูติ๋วสาวบ้านนา
<laughs> พิมพ์ว่าครูติ๋วสาวบ้านนาก็เห็นแล้วเลย เลยนะคะ
เข้าพอวีก็เอิญเถอะเด้อผู้วีเข้ายังอยู่คน
โอ้แบบมันใหญ่เร็วมากเลยนะทุกคน
มีทานย้อนทางก้นมันหัน
มา ขอไปดูหน่อย
มันอร่อยมากครูติ๋วชิมแล้ว ชิมไหมยัง ต้องซีมนะคะ มันอร่อยมาก เดี๋ยวไว้กินกันพรุ่งนี้นะ
มันตัวน้อยอะหัน
มันเป็นแผ่นน้อย
เป็นแผ่นน้อย
อันนั้นมันเป็นรสกุ้งแต่อันนี้น่ะมันเป็นรสผักผลไม้ผัก เป็นพวกผัก
ลงมาลงมา
ทำมาเลยทำมาเลยสะ
ค่ะ
มันมาก่อกันเนาะค่ะมันลงฮ้อนอยู่นั่นนี่
ที่จริงมันฮ้อนอยู่บนซูนมันที่แรกมัน
ทุกคนมันก็ใหญ่ดีเนาะ
แบบนั่งยืนเบิ่งมันอยู่เว้ แต่บ่เคยเฮ็ดนะ มีซาน มีซาน
ว้าวจะเดินทอดเก่งจังเลยเนี่ย ไปทอดขายไหม เออกินข้าวได้ยังแม่ <laughs> เหลือใจลูกเขยจ่อยมาแล้วเนี่ย น้ำหนักลดไปประมาณ10 โลนะคะ ตื่นเต้นแฮง จ้า เอาอีกบ่ มื้ออื่นเท่ากัน
ยังได้น้ำหลักอันนั้นน้ำถุงหากันยังตั้งหลายเด้เอามาเมื่อหรอ
เมื่ออื่นเขาก็นึ่งตีให้เอาบัว
มือวะ
อืม
แล้ว
กันยัง
ซื้อมาอีกบ่
จะซื้อเอาถุงยืดหลาย อันนี้มันยืดโลดเอารุ่นน้อยนะ
แต่ว่าเมื่ออื่นน่ะเพิ่นกินข้าวเจ้า แต่ว่าเขาก็นึ่งเสริมแบบเนี้ย
ข้าวเหนียวต้องกินกับข้าวกับลาบหมูได้
เออกระเสริมอันนี้พระเจ้าก็มีข้าวเหนียว
เดี๋ยว ไปซื้อมาก็ได้เอาให้ไม่ผิดก็ได้ตอนนั้นก็
เออ บ้าแม่นเมื่อนี่กระดูกเพิ่นเก็บอยู่หน้านี่ มีแต่ข้าวเหนียวเมื่อบ่หัน
จ้าแล้วลอยหนีอยู่ได้
เออ
กูบ่มีมองกระตาวะเดี๋ยวนี้
เอา
ไม่จะเกาะ
นี่เด้
กระจา
เอาเต็มมาก็บ่เฝ้ากัน
เดี๋ยวมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันก็ขึ้น
เอาลงเลยแม่
ไม่เดี๋ยวมันก็ขึ้นแบบมันค่อยๆขึ้นอ่ะนะพี่ขวัญนี่เด้ มันเป็น step
เพิ่นว่าไฟแห้งแล้วมันไหม้มันดำ
แม่นมันต้องค่อยๆแบบให้มันขึ้น
เฮาก็สิฮ้อน
มันไฟมันพอดีนะมันถึงพอได้ถ้ามันแห้งกันไปมันกับบะเดง
มันก็ดำ
มันก็ดำก่อน แต่ถ้าอ่อนก็ไปกระด้าง
แล้วก็เฮากินมันก็ขมเห็นเฮามื้อหันว่าจัง
แม่นมันด้าน พอแล้วพอแล้วคือ พอไม่น่าเห็นนะ
ว่าอันอีแม่คือเพชรกระด้างกินเนี่ยแม่เราเบิ่งหันเบิ่งนี้เราไฟไหม้ง่ายบัดซุปแล้วอีแม่แซ่บอยู่ปกติอย่างนึงมันขม
นะคะไปดูนะคะทุกคน ว้าวนี่เลยนี่เป็นแผ่นใหญ่นี่ก็ได้เยอะอยู่เลยนะ
เอาอันบ่วงนี้โอเทตัวนี้เลยเด้อ
เดี๋ยวหอมเดียวแหละ
เพราะว่าเขาทำมาแล้วบ่แห้ง
แล้วหลังเพื่อเจอรวมกัน
เอาบัดนี้กวบได้
น่ากินมากเลย
อันนี้เจอก็ได้ทุกอย่าง
โอเคนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ต้องกวบไป